ในช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายค้านก็ต้องทำการบ้านเยอะเอาเอกสารกลับไปดูใช่ไหม
7วันอ่านอย่างเดียวอ่ะ
คือไม่ใช่แค่ฝ่ายค้านจริงๆรัฐบาลก็ต้องทำการบ้านด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้คุณผู้ชมคะปรากฏว่าประชาธิปัตย์เขาไปดูแล้วเอ๊ะทำไมงบกลางมันเพิ่มขึ้นมาจากปีที่แล้วก็เลยใช้คำพูดนี้นะคะคือย้อนกลับไปถามเพื่อไทยบอกว่าแต่เขาอีเหนาทำเองหรือเปล่าเพราะว่างบกลางที่เพิ่มขึ้นมาเอ๊ะเหมือนเป็นการตีเช็คเปล่าให้นายกไหมคนที่พูดเรื่องนี้คือคุณสรรเพชรบุญญามณีสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นะคะบอกไปดูมาแล้วเอ๊ะการจัดสรรรายจ่ายงบกลางเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะพอมาปีนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย 16,000 ล้านบาทแล้วก็เลยมองว่างบประมาณในส่วนนี้เป็นการตีเช็คเปล่าให้นายกหรือไม่ลองฟังเสียงคุณสรรเพชรดูค่ะ
ไว้ในส่วนของผมคิดว่าน่าจะเป็นการอภิปรายในวาระแรกก็คงจะเป็นในเรื่องของหนึ่งการ ใช้จ่ายงบประมาณที่ อาจจะไม่ได้คุ้มค่า กับวงเงินงบประมาณที่ตั้งไว้นะครับแล้วก็อาจจะเน้นไปที่ในเรื่องของงบกลาง นะครับซึ่งเพิ่มขึ้นจากปี 2566 เนี่ย 1.6 หมื่นล้านบาทนะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมคะเพื่อให้เห็นภาพในการอภิปรายนะคะเราได้สายจากฝ่ายค้านมาก็คือจากฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์นะคะพูดคุยกันเลยคุณประมวลพงษ์ถาวราเดชสสประจวบคีรีขันธ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณประมวลอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณประมวลคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตั๊กคุณกวางครับและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะเริ่มแล้วนะคะวันนี้วันที่3นะคะในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เตรียมขุนพลในการอภิปรายไว้ยังไงและตัวคุณประมวลเองอภิปรายด้วยไหมคะรอบนี้
คือเราได้ประชุมวางแผนกันในการอภิปราย
อืม
งบประมาณของปี 2567 นะครับเตรียมคนไว้เรียบร้อยนะประมาณ 15-16 คนนะท่าน
ครับ
อันนี้ของประชาธิปัตย์อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ในของประชาธิปัตย์อย่างเดียวเราได้
ได้ ประชาธิปัตย์ได้กี่ชั่วโมงครับรอบนี้
200 นาทีครับ
200นาทีก็ประมาณ 3 ชั่วโมงเศษๆ
โอ้ก็เกือบ 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง 20
ค่ะมีเจาะไปกระทรวงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ
คือเราให้แต่ละคนเนี่ยในวาระหนึ่งในวาระหลักการนี้เราต้องให้แต่ละคนในอภิปรายในภาพรวมระดับประเทศ
ครับ
ว่าปัญหาของงบประมาณปี 2567 เนี่ยมันมีปัญหาอะไรปัญหาแรกหนึ่งความล่าช้าของงบประมาณ นะครับก็ทั้งรัฐบาลประยุทธ์ท่านทำไว้ตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะครับและรัฐบาลชุดปัจจุบันท่านนายกเศรษฐาก็ได้มาเพิ่มเติมงบประมาณขึ้นมาอีกหน่อย เป็น 3.48 ล้านล้านจาก 3.3 กว่านะ แล้วก็เข้ามาช้า เพราะนั้นการใช้งบประมาณในปี 2567 นี้ใช้เวลา 4-5 เดือนเองเพราะนั้นการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในการลงทุนโครงการต่างๆมันยาก เพราะฉะนั้นจะสร้างคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน มันก็จะช้าไปด้วยเพราะหลายสิ่งหลายอย่างเราก็ต้องพิจารณาแล้วว่าประมาณแต่ละส่วนเนี่ย ก็ส่วนใหญ่มันไม่ตรงเจตนารมณ์ที่จะให้พี่น้องอยู่ดีกินดีขึ้นนะไม่ใช่ว่าการสร้างคุณภาพชีวิตการแข่งขันทางการค้าไม่ว่า
อืม
SME หรือภาคเกษตรกรรม
อืม
ของกระทรวงเกษตรเนี่ยเขาประมาณปี 67 เนี่ยโดนลดไปเลย นะครับถ้าสวนกวาง
ครับ เพราะฉะนั้นคุณประมวลก็จับตาดูกระทรวงเกษตรเป็นพิเศษในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
ไม่คือในภาพรวมอะ
ฮะ
ในภาพรวมของประเทศอะ
อ
ครับ
คือถ้าเราไม่สร้างการแข่งขันทางด้านเกษตรเนี่ย
ืม
อืม
คุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรไม่มีการดีขึ้นเลยการแข่งขันทางด้านเกษตรเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มนี่คืออะไรคือหนึ่งต้องมีแหล่งน้ำดีมีเทคโนโลยีในการไปแข่งขันเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรของเราก็ล้าหลังอยู่ตลอด
ครับ อืม ครับ
ราคาสินค้าเกษตรก็ตกต่ำอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างมูลค่าเพิ่มทางด้านเกษตรให้พี่น้องเกษตรกร โดยไม่ว่ามีการชลประทานหรือเทคโนโลยีเข้าไปเสริมเพื่อสร้างราคาสินค้ามันสูงขึ้น
ครับ
เมื่อราคาสินค้ามันสูงขึ้นผลผลิตพี่น้องเกษตรก็ลืมตาอ้าปากได้และวัตถุดิบที่เอามาทำเป็นอาหารสัตว์หรือไปทำอะไรเพื่อปัจจัยในบูรณาการต่อไปก็สูงขึ้นสูงขึ้นพวกที่ประกอบการทำธุรกิจต่างๆทางภาคเกษตรไม่ว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้ราคาดีขึ้นค่าแรงก็ต้องเพิ่มขึ้นเพราะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องประชาชนจะลืมตาอ้าปากได้ถ้าอยู่ลักษณะอย่างนี้ประเทศไทยก็อยู่อย่างนี้ตลอดท่าน
ครับ
เพราะฉะนั้นกระทรวงเกษตรเดี๋ยวคงจะได้มีการอภิปรายที่เห็นภาพมากกว่านี้ด้วยนะคะทีนี้คุณประมวลขอถามนิดนึงว่าเห็นคุณสรรเพชรเนี่ยพูดถึงเรื่องของงบกลางที่มีการเพิ่มงบกลางมาเพิ่มจากปีก่อนด้วยนะคะทีนี้คำถามก็คือว่างบกลางอ่ะทำไมถึงมีการตรวจสอบที่มันยากกว่างบปกติคะคุณประมวลพออธิบายได้ไหมคะ
คืองบกลางนี่มันไม่ได้ผ่านคณะกรรมาธิการ ของสภาหรือวุฒิสภาเวลาตรวจสอบครับนะเพราะว่ามันไม่ได้มีตัวเลขว่าต้องเอาไปทำนู้นทำนี้ นะฮะเพราะมันเขียนงบกลางตั้งก้อนมาอย่างนี้60,000 กว่าล้าน เวลาจะไปใช้ทำอะไรก็ไม่ตอนมาชี้แจงเราแค่ตั้งตัวเลขไว้แค่นั้น
อืม
นะครับจะเอาไปใช้อะไรใช้อะไรมันไม่มีรายละเอียด
อืม
แต่โครงการอย่างอื่นนี่มันมีรายละเอียดตรงนี้ 2,000 ล้านไปทำถนนตรงนี้50 ล้านไปทำแหล่งน้ำตรงนี้นี่ไปจ่ายค่านู้นค่านี้ นี่คือในเรื่องงบประมาณมันไม่มี พอมันไม่มีปุ๊บนี่นายกก็สามารถจะใช้งบกลางนี้ก็ตามลักษณะการคืองบกลางนี้เอาไปใช้ได้ทุกอย่างตามระเบียบของราชการนะครับแต่ผมคิดว่าถ้ามีความบริสุทธิ์ใจนะเพราะมองในงบกลางนี่ส่วนใหญ่มันเป็นเงินเดือนนี่บำเหน็จบำนาญ
ครับ
มีค่าชดเชย ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำก็ชดเชย สมัยก่อนก็ริบบิ้นสกรีนเอาไปจ่ายค่าวัวค่าหมูค่าอะไรหลายๆอย่าง
อืม
แต่ว่ามันไม่สามารถตรวจสอบได้แค่นั้นว่าเอาไปทำอะไรไว้
ครับแต่ก็ต้องการการชี้แจงอยู่ดีถูกต้องไหมครับก็ต้องการการชี้แจงอยู่ดีว่าจะเอางบกลางไปใช้อะไรบ้างนอกเหนือจากที่เป็นรายจ่ายประจำอยู่แล้ว
แล้วงบกลางปีนี้ก็เพิ่มขึ้นไป อะไรครับ ที่จริงผมว่ารายจ่ายประจำนี้น่าจะแยกออกไปเลย
ครับ
นะค่าบำเหน็จบำนาญค่าเงินเดือนค่าอะไรก็น่าจะแยกไปใช้งบกลางงบกลางนี่น่าจะเป็นงบฉุกเฉิน
อืม
ค่ะ
ครับฮะ
ในมุมมองของผมนะ
เพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์อภิปรายเรื่องงบกลางด้วยไหมคะ
ว่างบที่ งบกลางก็คงมีอภิปรายว่าในการตรวจสอบในการอะไรนี่ตรวจสอบยากเหมือนกับตีเช็คเปล่าอะไร
ครับ ฮะอยากให้เราจับตาอะไรในการอภิปรายครั้งนี้ของประชาธิปัตย์ไหมครับเพราะแน่นอนว่าปรับโฉมใหม่หัวหน้าพรรคคนใหม่กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่หลายคนจะจับตามองเป็นพิเศษเพราะหลายคนบอกว่าประชาธิปัตย์มักจะโดดเด่นในเรื่องของการอภิปรายแต่มารอบนี้หลายคนก็กังวลกลัวว่าเอ๊ะจะมีการถนอมน้ำใจหรือเปล่าเพื่อเผื่อไว้ในเรื่องของการร่วมงานกับรัฐบาลในอนาคต
นะครับผม คืออย่างนี้ผมกราบเรียนคุณตั๊กคุณกวางว่าเมื่อก่อนเรามีพรรคการเมืองแค่ไม่กี่พรรคมีประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเพื่อไทยเป็นฝ่ายรัฐบาลเราก็เป็นฝ่ายค้านเราเป็นฝ่ายรัฐบาลเพื่อไทยก็เป็นฝ่ายค้านพรรคอื่นๆมันมีน้อยมาก
ครับ
เพราะนั้นความโดดเด่นของประชาธิปัตย์ ความโดดเด่นของพรรคเพื่อไทยมันก็มีอยู่ประจำเมื่อสมัยก่อนนะ
ครับ
แต่มาหลังนี้ก็พรรคการเมืองก็มีหลายพรรค เพราะฉะนั้น การแข่งขันทางด้านการเมืองไม่ว่าการเลือกตั้งอะไรก็มันมีสูงขึ้นเพราะนั้นแบ่งฝักการแบ่งฝักฝ่ายมันก็มีหลากหลายขึ้นของแต่ละพรรค แต่ท่านหัวหน้าพรรคประกาศไว้แล้วตั้งแต่วันที่ 9 ที่วันการเลือกตั้งว่าพรรคประชาธิปัตย์จะทำหน้าที่ฝ่ายค้าน 100% จะทำอย่างเข้มแข็ง แล้ว 3 4 5 คุณตั๊กคุณกวางคอยดูว่าพรรคประชาธิปัตย์จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเข้มแข็งใน 100%
ครับ
นะครับนี่คือเป็นผลที่จะประจักษ์โดยที่เราไม่ต้องพูดว่า เราจะปราณีประนอมหรือเราจะทำอะไรเพราะนั้นเราทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้ดีที่สุด นะครับแล้วค่อยดูวันที่ 3 วันที่ 4 ที่ 5 ว่าประชาธิปัตย์
ค่ะ
จะดำเนินการอย่างไรครับคุณตั๊กคุณกวางครับ
15 16 ขุนพลที่เตรียมเอาไว้หลายคนก็รอดูจริงๆนะคะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยก็มีหลายคนนะคะที่ออกมาเหมือนบอกขอความร่วมมือได้ไหมว่าฝ่ายค้านไม่พูดเรื่องของคุณทักษิณได้ไหมเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณทีนี้ในการประชุมของพรรคร่วมฝ่ายค้านเองเมื่อวานเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องนี้ไหมคะแล้วไปโยงกับเรื่องงบยังไงคะ
ครับผม คือเมื่อวานผมเข้าไปประชุมประมาณชั่วโมงเศษๆนะผมก็ให้ท่านสสอีกท่านประชุมเพราะผมต้องไปประชุมสสพรรคประชาธิปัตย์นะพอเราเตรียมพร้อมแล้วก็ไปจัดสรรหรือไปคุยกันว่าเราจะคุยเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรจะชัดเจนตรงไหนแต่เราไม่ได้พูดถึงท่านทักษิณนะท่านนายกทักษิณเราไม่ได้พูดถึง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ที่การประชุมกันที่เมื่อวานเพราะว่าเราพิจารณางบประมาณนี้เราจะพิจารณาในเล่มนะ
อืม
ครับอ่านแต่ถ้าคนจะพูดถึงต้องพูดถึงกระทรวงยุติธรรมต้องพูดถึงตรงนู้นตรงนี้ว่ามันเป็นอย่างไรเพราะตามหลักการพิจารณาเพราะเราไม่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหมท่านเพราะนั้น
ครับ อืม ฮะ ครับ
อะไรก็ตามที่โยงไปเกี่ยวกับตัวเลขและงบประมาณเท่านั้นถูกไหมคะ
แต่ว่า ใช่ตัวเลขก็ประมาณแล้วว่าคุณสร้างงบประมาณแล้วนี่คุณทำความสุขให้ประชาชนไหม
อืมฮะ
คุณแถลงนโยบายไว้ในสภาคุณทำไหม
ครับ
คุณทำเสร็จแล้วสามารถตรวจสอบได้ไหมว่าโปร่งใสหรือไม่โปร่งใสแล้วสัมฤทธิ์ผลไหม
อ่า เช่น ครับเช่นสมมุตินะหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าคุณทักษิณ รักษาตัวอยู่ที่ชั้น 14 มันเป็นงบประมาณของกรมราชทัณฑ์ใช้มากน้อยขนาดไหนและมันเหนือกว่านักโทษคนอื่นๆไหมแบบนี้ประชาธิปัตย์เตรียมจะอภิปรายเรื่องนี้ไหมครับอย่างคุณชัยชนะเตรียมไว้ไหมเอ่ย
กรมราชทัณฑ์
เมื่อวานคุณเนรน่าให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะพูดเรื่องงบกลางกับพูดเรื่องไอ้
อืม
งบท้องถิ่น
ครับ
นะครับเรื่องนโยบายของรัฐบาล นะครับแต่ในที่ท่านเป็นประธานกรรมาธิการตำรวจว่ามีคนร้องเรียนท่านก็ต้องทำหน้าที่ของท่านตามกฎหมายหลักการปฏิบัติ
อืม
นะครับเพราะว่าเราอยู่ส่วนไหนกรรมาธิการของสภาก็ต้องทำตามเพราะในกรรมาธิการ15คนนี้ไม่มีพรรคนะมีแต่พวก
ครับ
ที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศชาติแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน
อืม
เพราะนั้นกรรมาธิการเข้าไปเราต้องรู้กฎระเบียบรู้หน้าที่ของเราว่าเราจะต้องดำเนินการอย่างไรในแต่ละคณะท่าน
ครับ
ค่ะคุณประมวลทีเนี้ยสมมุติว่าทางฝั่งของรัฐบาลเนี่ยเอาล่ะฝ่ายค้านก็มองในเรื่องของตัวงบประมาณเปรียบเทียบกับปีก่อน67 66เป็นยังไงทีนี้ถ้ารัฐบาลเขาบอกว่าแต่งบปี67เนี่ยมาตั้งแต่ยุคของบิ๊กตู่แล้วนะตั้งแต่พลเอกประยุทธ์แล้วที่วางงบประมาณเอาไว้ไอ้ตรงนี้ จะต้องมีการอภิปรายยังไงต่อคะ
คือมันก็การอภิปรายก็ของท่านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านทำไว้ตั้งแต่วันที่11มกราคม66อ่ะ
ครับ
ตอนนั้นมัน 3.3 ถ้าผมจำไม่ผิดนะล้านล้าน
หนึ่งปีมาแล้วครับ
นะครับไปเรียบร้อย
อืม
อ๋อแต่มันก็มาปรับใหม่
แล้วทีนี้รัฐบาลใหม่เข้ามาท่านเศรษฐาปรับใหม่เป็น 3.48 ล้านล้าน
48 อ
อืมื
ม
3.48 ล้านล้านนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีงบอะไรเพิ่มเติมมากมายนะ
ครับ
ผมโครงสร้างพื้นฐานก็น้อยจะส่วนใหญ่จะเป็นงบประจำ
อืม
นะครับอย่างเช่นยาเสพติดเนี่ย ผมคิดว่ารัฐบาลต้องมีแนวนโยบาย ที่จะ ดำเนินการให้เด็ดขาด
อืม
นะครับโดนนางแกเด็ดขาดจัดผู้เสพก็ผู้เสพผู้ขายก็ผู้ขาย ไม่ใช่มี3 เม็ดก็ถือยา3 เม็ด5 เม็ดโชว์เจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจก็ไม่มีความสามารถที่จับได้เพราะนั้นชัดแต่ตัวนี้ต้องชัดเจน ตรงไหนจะเอาไปบำบัดก็ต้องหาสถานที่บำบัดให้ชัดเจนตรงไหนจะเข้าเป็นผู้ ขายก็ต้องเอาไปให้ชัดเจนด้วยผมว่าถ้าสภาพอย่างนี้พี่น้องประชาชน ทุกหย่อมหญ้าครับมีความระอากับ เรื่องยาเสพติดมากอ่ะ
ครับ
ไม่รู้เขาจะพูดอย่างไรเราไปตรงไหนก็โดนพี่น้องประชาชนร้องเรียน ผมคิดว่าทุกๆรัฐบาลไม่ว่าใครผมเป็นฝ่ายค้านว่าผมอยากสนับสนุนแต่ไม่ใช้ความรุนแรงนะครับ
ฮะ
ผู้เสพก็เราไปสร้างสถานที่กรมราชทัณฑ์เนี่ย
ฮะ
ไปสร้างสถานที่ดิตรงไหนหรือจะเอาสถานที่การตรงไหน เป็นผู้เสพไปเลยแล้วตั้งงบประมาณไปเพื่อดูแลตรงนี้อย่างนั้นก็พอไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ปล่อยก็ไปเสพต่อ
อืม
นะครับตรงนี้เป็นอันตรายเป็นความมั่นคงของประเทศชาติที่จะแก้ไขคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนยากที่สุดนะคุณตั๊กคุณกวางครับ
ครับ ฮะ ครับถามตรงๆครับคุณประมวลประชาธิปัตย์รอบนี้จะมีหมัดเด็ดไหมเพราะว่าหลายคนกังวลว่ากลัวว่าอ่ะไม่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยเป็นแค่อภิปรายงบแถมมาต้นปีช่วงปีใหม่อีกหลายคนกลัวว่ามันจะจืดรัฐบาลก็อยู่มาแค่ 3-4 เดือนเองประชาธิปัตย์เตรียมหมัดเด็ดอะไรไว้ไหมครับว่าเดี๋ยวรอดูเลย
ครับตรงนี้ก็รอดูแต่ผมก็ เหมือนกับคุณ ว่านะครับเพราะว่าพิจารณาปีใหม่ด้วยอะไรด้วยหลายอย่างแล้วรัฐบาลก็อยู่แค่3
อืม
เดือนเอง ที่ 3-4 เดือนที่ดำเนินการมานะเพราะนั้นเราก็ต้องมีข้อมูลก็อาจจะกระทบกระทั่งบ้างธรรมดาในหลักการอภิปรายของงบประมาณต่างๆก็อาจจะเปรียบเทียบนะฮะว่ารัฐบาลนี้เป็นอย่างนี้รัฐบาลนั้นเป็นอย่างนั้นหรือเป็นอะไรก็คงมีตัวนี้บ้างคุณตั๊กคุณกวางครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วแบ่งกับก้าวไกลยังไงคะ
เดี๋ยวรอพวกเราก็แล้วกัน
ค่ะเดี๋ยวรอดูจริงๆว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะคะทีนี้ในส่วนของ การจัดอภิปรายเนี่ยต้องแบ่งกับก้าวไกลยังไงคะในเรื่องของตัวประเด็นนะคะ
คือทั้งตัวประเด็นเราก็ต่าง เราก็มีเป็น section นะเป็น choice ว่าหนึ่งประเด็นนี้ประเด็นนี้แล้วแต่ละพรรคก็ไปหากันเราไม่ได้บอกไม่ได้แบ่งว่าคุณต้องพูดเรื่องนี้เราพูดเรื่องนี้เราพูดเรื่องนั้นเพราะว่า
อ๋อ
มันซ้ำกันได้
แต่ละพรรคนี่
สมมติกระทรวงมหาดไทยก็แล้วแต่ก้าวไกลจะอภิปรายยังไงประชาธิปัตย์ก็อภิปรายได้อ๋อ
เพราะแต่ละพรรคนี่ ใช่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 
ค่ะ
ครับ
แต่เราก็แบ่งหมวดหมู่กันว่าตรงนี้เราก็ดูความสำคัญแต่ละพรรคเขาอาจจะดูว่าพรรคผมอาจจะมองด้านนี้ด้านนี้พรรคก้าวไกลเขาอาจจะมองด้านนี้ด้านนี้บางทีอาจมองคนละส่วนกัน
ฮะ ครับ
ใครอภิปรายขึ้นนำคะของพรรคประชาธิปัตย์อะค่ะ
ของชาติปฏิบัติท่าน
คุณ
จุรินทร์นะท่านจุรินทร์ลักษณะ
จุรินทร์หรือเปล่าคะอ๋อคุณ
น่าจะเป็นคุณจุ
วิสิทธิ์ครับ
จุรินทร์
รินทร์นะฮะขาประจำเพราะว่าหัวหน้าพรรคไม่ได้อยู่ในสภาด้วยงั้นหัวหน้าพรรคคนใหม่คุณเฉลิมชัยเน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ครับผม เน้นย้ำเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ท่านบอกแล้วว่าเราทำหน้าที่ฝ่ายค้านเราต้องทำให้เข้มแข็ง
อืม
นะเราต้องเข้มแข็งเราทำ
ค่ะ
100% นะครับเพราะว่าเราได้ประกาศแล้วเพื่อให้สื่อมวลชนทุกสำนักนี้ได้เห็นว่า เราเป็นหน้าที่ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน 100% นะฮะเราไม่ได้
ฮะ
ค่ะ
ทำหน้าที่เพื่อรอจังหวะอะไรทั้งสิ้น
ครับ
นี่คือ หัวหน้าพรรคได้สั่งการไว้ตั้งแต่วันเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเมื่อวันที่
อืม
9 ที่ผ่านมาแล้วสสทุกท่านก็รู้เจตนาว่าเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ ฮะ
ค่ะ
อีก 3นาทีเริ่มแล้วเนี่ย
นะครับแต่บางครั้งก็เราได้คุยว่าอย่าไปอภิปราย ไม่ไว้วางใจแค่นั้นบางทีอาจจะล้ำไปบ้างอะไรกันบ้าง
ครับ
เพราะว่าวันนี้เราอภิปรายงบประมาณเพื่อรับหลักการวาระหนึ่งพอเข้าวาระสองก็ตั้งกรรมาธิการนะครับเพื่อมาพิจารณาอีก70กว่าคนแล้วมาเข้าวาระสาม
ค่ะ อืม
เพื่อ อนุมัติเพื่อลงมติแล้ว ประธานรัฐสภาส่งประธานส่งให้นายกนายกก็กราบบังคมทูลเพื่อลงพระปรมัยไทยแล้วใช้ 3-4 เดือนเองก็ 4-5 เดือนก็สิ้นปีงบประมาณแล้วท่าน
ค่ะค่ะ
อืม
พอ30 กันยาก็สิ้นปีงบประมาณ
ฮะ
ค่ะ ก็คิดว่าอาจจะต้องเร็วด้วยนะคะเรื่องงบปี67ใช่ไหมคะเพราะว่าล่าช้ามานานแล้วคุณประมวลขานอกจากจับตาดูเรื่องของการอภิปรายเดี๋ยวรอดูเช้าตั้งแต่เช้าวันนี้เลยทีนี้ขอถามเรื่องพรรคประชาธิปัตย์อีกนิดนึงว่าเมื่อกี้นี้ไม่พอเราได้หัวหน้าพรรคกับกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่มาเนี่ยยืนยันว่าเป็นฝ่ายค้านอยู่
ครับ อืม
100% ถูกไหมทีนี้การทำงานในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่มีการเลือกตั้งมาใหม่เนี่ยค่ะการทำงานเป็นเอกภาพมากน้อยแค่ไหนคะตอนนี้ในพรรค
หมายถึงในพรรคจะเลือกตั้งหัวหน้าหรือเลือกตั้งผู้แทนเลือกตั้งหัวหน้าหรือเลือกตั้งผู้แทน
ในพรรคประชาธิปัตย์ ในพรรคประชาธิปัตย์เองค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าว
ไม่หลังจากเลือกไม่ว่าหลังจากเลือกตั้งหัวหน้าหรือเลือกตั้งผู้แทนราษฎรมา
หลังเลือกตั้งหัวหน้าพรรคค่ะ
อ๋อหลังจากหัวหน้าพรรคก็เราได้ดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างพวกเรารับฟัง
ค่ะ
อืม
แต่ขอให้พรรคมีเอกภาพก่อน
ครับ
สสพรรคทุกคนถ้ามีอะไรก็ต้องไปคุยในพรรคอย่าออกมาคุยนอกพรรค
อืม
พวกเราทุกคนพร้อมที่จะรับความติชมชี้แนะ ไปคุยกันในพรรค
ครับ
แล้วเราจะแก้ปัญหาสร้างความเอกภาพในพรรคได้
อ่ะครับได้ครับ
ท่านเห็นข่าวช่วงหลังจากได้หัวหน้าพรรคก็ข่าวอาจจะลดน้อยลงไปหน่อยว่าเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นให้พวกผมทำงานก่อน
อืม ครับ ได้ครับ
4 ปีข้างหน้าถ้าว่าทำไม่ดีอะไรไม่ดี เลือกหัวหน้าพรรคเข้ามาใหม่เมื่อเลือกผู้บริหารเข้ามาใหม่ นะครับอย่าไปยึดติดถ้าเรายึดติดเนี่ยพรรคจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม
นะพรรคจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นให้โอกาสทุกคน ไม่ว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นไหนมาแสดงความคิดเห็นกันในพรรค โดยเฉพาะ ที่เป็นสสผู้แทนราษฎร25 ท่านเนี่ย
ครับ
ต้องมาคุยกันในพรรคจะติจะชมที่ผมกล่าวมาแล้วข้างต้นถ้าเราไปออกสื่อเนี่ย
ได้ครับ
พี่น้องประชาชนเขาไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรในพรรคเกิดความแตกแยกความสามัคคี
อืม
ใช่ไหมความคิดความเห็นมันแตกต่างกันได้แต่อุดมการณ์ของพรรคต้องไปทางเดียวกัน เราจะสร้างพรรคสร้างบ้านเราไว้อย่างไรเราไปแล้วเราจากไปแล้วรุ่นใหม่เข้ามานี่
ครับ
จะดูแลรักษาบ้านเราต่อได้อย่างไรนี่คือความสำคัญในอุดมการณ์ของพรรค
ครับ ได้ครับ
ได้ค่ะคุณประมวล
คนใหม่มาคนเก่าอาจจะยังอยู่หรือออกไปแต่ยังไงอุดมการณ์จะต้องคงไว้เดี๋ยวรอดูสำหรับโฉมใหม่ประชาธิปัตย์ให้เวลาทำงานขอบคุณคุณประมวลรองหัวหน้าพรรคสำหรับการเข้าสายกับเราวันนี้ครับ
ขอบคุณแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะคุณประมวลค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณ
สวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ค่
คุณตั๊กคุณกวาง
เดี๋ยวรอดูการ
ะ
และสวัสดีปีใหม่คุณ
ทำนะ
ค่
ตั๊กคุณกวางและสวัส
ครับ
ะ
ดีปีใหม่ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ
ครับ ครับ
ค่
สวัสดี
ขอบพระ
ะ
ครับ
คุณครับ
เข้าใจว่าต้องเข้าห้องประชุมแล้วนะคะ
วันนี้ออกมาแล้วครับเพราะว่าคุณชัยชนะเดชเดโชบอกแล้วว่าประชาธิปัตย์เขาได้มา200นาที
อืม
15 คนแบ่งเป็นวันละ5
ค่ะ
5 5 วันนี้วันแรกจะเริ่มด้วยคุณจุลินทร์นะครับในฐานะสสบัญชีรายชื่อเพราะว่ามาลำดับหนึ่งเลยตามด้วยคุณสรรเพชรบุญญมณีคุณยุทธการนะครับแล้วก็มีตัวคุณชัยชนะด้วยสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆรอดูไปว่าทางด้านของประชาธิปัตย์จะเจาะเรื่องไหนเป็นพิเศษ
ค่ะ